มาเลยนะครับ
มาซ้อมมามามาปูศาสตร์ไว้ยานมันปู
อ๋อก็อีขึ้นไปอาบน้ำอาบทาเนาะก็อีมาไหม อืม
จองไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวสิบ่มีหม้องนั่งค่ะ
ครับ
เสียนนท์ดูซิสำรวจซิวันนี้ มีไหมเมียน้อยบอสโจเมียน้อยเสียนนท์
<laughs> โอ้มื่อนี้ อ่า สอต้องไปเบิ่งกับตาดิเดี๋ยวก็อีว่าคนเขียน
มารอเองเลย
อ่า
ผู้ได้เขียนนี่แบบ
มีฮอดเมียเฒ่าบอดโจเมียน้อย
เมียหน่อยเสียนนท์คนที่ห้าก็ว่ากันไป
อืม ครับ
ก็ไป มาดูไป
อ๋อแม่นค่ะขอบคุณค่ะ
อีกแล้ว
มืออื่น
เดี๋ยวคอยไปเบิ่งให้ได้บ่เนี่ยซอนุชเด้อ บ่อันไหนว่าเขาทักคือออกเล่นบ่ บาทเนี่ย โอ้ยเพิ่นหูว่าซ้อนุชมาเพิ่นบ่ว่าปูดอกเมียน้อยบอดโจ มีบ่เนี่ย นี่ของยายดมโอ้ยายดมเรายกความมาเลยยายดมมีของยายดมหมดเลยครับนี่
ไอ้แน่
นี่ครับ ยายดมยายดมโอ้ยายดม ลูกหลานเราหลายก็มู เมืองสงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับคุณแม่ครับแม่มาได้ใส่ครับนี่
มาแต่อันนี้ อุทุมพรจากบ้านกะเหลืองนี่
อุทุมพรเนาะอื
บ้านหัวหนองน้องเล็กสันหน่อย
ม ครับ
โอ้ของแม่คือใส่บ่ได้ว่าจะถ่ายรูปนำคือ หลานไปใส่
โอ้ เอฟ ซี น้องลำแพน เอฟ ซี น้องลำเพลินอ้าวมื้อนี้คือมาแปลกๆเนาะบาทนี้เนาะ คือบ่มีเมียหน่อยบอสโจเนาะมื้อเนี่ยเนาะ อืม โอ้ยข่อยใส่ไม้กันสั้นหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ อ่ะคุณแม่ถ่ายรูปจีบครับบัดเนี่ย อ่า ครับอ่ะ
อีกรูปหนึ่ง
อ่ะ
จะเห็นตัวจริงน่ะ
ครับ บ่เบิ่งแต่ใน YouTube
แม่บ่เคยไปใส่ปวดขากับมาลูกเขา
<laughs> ครับ อืม
นี่ ยายแล้วพามา
ยายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นี่
ก็คือน้ำโทรศัพท์อยู่เทื่อละเนาะ
อันนี้ก็ครับ
คือในโทรศัพท์ยายเบิ่งในโทรศัพท์
เจ้ารอคือในโทรศัพท์เพิ่นว่า
บ่อืม
เออเบิ่งซุมือ
เบิ่งซูมือ
ไปเตะไปแสดงมาไหนหูเบิด
กินอีหยังอยู่จังใสนอนใสหูจักเบิด
เออ
อืมมื้อนี้ฝนตกฝนลงมื้อนี้ลมมื้อนี้แฉะ หูจักเบิด
บ่ตกดอกมื้อนี้
เนี่ย
หูติเนาะก่อนสิมารักนี่สิล่มก็ก็ยังหู
เออ
ก็หูเบิดนั่นตัว
สุดยอดเลยครับคุณแม่
เอฟซีสาวบะอันนี้ อุ้งอิงตัว อุ้งอิงตัว
ครับ
โอ้ยอุ้งอิงนอนบ่หลับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เมียฝรั่งเลยยืนอย่างรอเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากสมุทรปราการ
มาจากสมุทรปราการ มาธุระหรือว่ามายังไงครับเนี่ย
มาส่งหลานเราก็เลยมาดูด้วย
อ๋อสวัสดีคร
เอฟ ซี น้องัอุ๋งอิง
บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลา
มา
เสียนนท์อย่างรอเลย
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บขอบคุณครับ
ไปไปน้องล่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากได้เสือดิ
ครับ
เฮ็ดจังไดที่ได้แจกบอแจก
เดี๋ยวก็ได้
วันนี้แจกบอ ขอบคุณค่ะ
เสื้อของผมเบิร์ดมีอันอื่นมีหลายอยู่ครับ
อัน
อันอื่นมีมีหลายอยู่ของน้องหญิงเพิ่นก็ยังมาแจกอยู่ครับ
อยากได้ของห้องไหม อยากได้ของห้อง บ่เคยดูเด้บ่เคยดูหมอลำ
ครับ
ไม่เคยดูหมอลำ
คิดจังไดสิได้เดี๋ยวเพิ่นยังมาแจกหนาฮันแม่มือละยี่สิบสามสิบตัวนะครับ
ไม่เคยดู
เดี๋ยวรอเบิ้ง
ไม่เคยดูหมอลำ
โอ้สุดยอด ดูหมอลำพ่อองค์หญิงอีกแล้ว
แต่พอ แมน <laughs> คนสมุทรสาครไงฮะ
สุดยอดเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนสมุทรสาคร
ฟังเป็นไหมครับ
ไม่เป็นหรอกแต่ว่าชอบน้องเฉยๆ
อืม